โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet จากเกมกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดูยอดการถอนของผมก่อนนะครับ คือเกมอันนี้เนี่ยผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อเช้าเนาะ แล้วก็เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อตอน 10 โมงเช้าของวันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็นั่งเล่นทั้งวันนะครับ ก็ตั้งแต่ 10 โมง 10 นาทีของวันนี้เนี่ยก็มียอดโอนเข้ามาใน แอป True Money Wallet ของผมเนี่ย ต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะ ก็ รับมารัวๆเลยนะครับ จากแอปนี้เนาะก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างนะครับผมตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆเนาะจนถึงประมาณ 4 โมง 20 นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาว่างเนาะแล้วก็อยากจะหาเงินจากเกมบนมือถือเนี่ยก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการหาเงินจากแอปเกมที่ผมไปเจอมาใน Google Play Store กันนะครับ ว่าแอปนี้สามารถหาเงินหรือว่าทำเงินให้กับเราได้ยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เนาะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เนาะหลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เพื่อนๆทำการผูกเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆเข้ากับแอปเกมนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็แอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปแนวเล่นเกมแบบว่าเรียงสีแบบนี้นะครับผ่านด่านไปเรื่อยๆประมาณนี้เนาะซึ่งเวลาที่เราผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสนะครับได้รับเงินเข้าบัญชี True Money Wallet มากขึ้นนะครับ เพราะว่าทางเกมนี้เนี่ยเขาจะมี quest ให้เราทำนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เนาะตรง กล่องของขวัญสีแดงตัวนี้เนาะก็สำหรับเมนูหลักๆของแอปเกมนี้ก็จะมีอยู่ 4 เมนูแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละเมนูเนาะเรามาเริ่มที่เมนูทางด้านขวาสุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเงินสีเขียวๆตรงนี้เนาะก็จะเป็น โบนัสประจำวันนะครับ โบนัสตรงนี้เนี่ยก็เพียงแค่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับ ทุกๆวันเนาะก็จะได้รับโบนัสตรงนี้นะครับ ซึ่งโบนัสอันนี้ผมก็ถอนมานะครับ ถอนมา 2 ยอดก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ มาดูเมนูที่2นะครับ อันนี้จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับ ซึ่งเขาจะให้เงินเริ่มต้นเรามาเนี่ยอยู่ที่ 600 บาทนะ ก็สำหรับคลิปเมื่อเช้าเนาะผมพูดผิดไปนะครับ ก็คือภารกิจตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เงินเริ่มต้นเรามาที่ 600 บาทนะครับ แล้วก็ภายใน 7 วันเนี่ยถ้าเราทำภารกิจครบเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับเงิน 1,500 บาทตรงนี้นะครับผมซึ่งของวันแรกวันนี้เนี่ยผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละก็วันแรกเนี่ยเขาให้เราเล่นจนผ่าน 5 ด่านนะครับแล้วก็ดูโฆษณาครบ 15 โฆษณาเนาะส่วนวันที่ 2 ตรงนี้นะครับผมก็ผ่านด่าน 10 ละแล้วก็ดูโฆษณาเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปไล่ดูนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่2เนี่ยผมก็ค่อยมากดรับนะครับการกดรับแต่ละครั้งเราก็จะได้รับเงิน 45 บาทตามนี้เลยเนาะนี่ก็จะมีจนถึง 7 วันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำไปจนถึงวันที่ 7 แล้วทำผ่านหมดทุกภารกิจ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเงิน 1,500 บาทตรงนี้ไปนะครับสามารถหาได้ด้วยตัวเองเลยเนาะโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนเลยนะครับแอปนี้เนี่ยสามารถถอนเงินได้เนาะไม่ใช่สายเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับต่อไปเมนูที่ 3 ตรงนี้นะครับก็คือเมนูของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับโดยเราสามารถนำลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้เนาะเวลาที่เราไปเชิญเพื่อนแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ 1.5 บาททันทีนะครับหลังจากที่เชิญเพื่อนเนาะก็สำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมก็ถอนมาหลายยอดละนี่ก็ให้ดูประมาณนี้เลยเนาะ การชำระเงินเนี่ยก็ เสร็จสิ้นหมดทุกยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มีค้างอยู่ 4.5 บาทเนาะก็เดี๋ยวผมค่อยถอนทีหลังแล้วกันนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็กดเชิญชวนตรงนี้แล้วเราก็นำลิงก์ของเราไปเชิญเพื่อนนะครับก็จะมีโอกาสได้รับเงินในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้ด้วยนะครับต่อไปอันสุดท้ายนะครับอันด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับ เราลองกดเข้าไปดูกันเนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการนำเพชรที่เรามีอยู่เนี่ยมาแลกเป็นเงินนะครับซึ่งเพชรตรงนี้เนี่ยหาได้จากการดูโฆษณาการเปิดกล่องของขวัญอะไรทั่วไปเนาะก็เดี๋ยวผมไปสอนหาอีกทีนึงนะครับการที่เราจะเอาเพชรไปแลกเงินได้เนี่ยเราต้องล็อกอินเกมนี้เนี่ยให้ครบ 12 วันก่อนนะครับถ้าไม่ครบ 12 วันเนี่ยเราจะไม่สามารถแลกได้เนาะก็ถ้าล็อกอินครบ 12 วันก็จะสามารถแลก 1.5 บาทตรงนี้ได้นะครับถ้าครบ 15 วันก็แลก 3 บาทตรงนี้ได้แล้วก็ 20 วันแลก 6 บาทตรงนี้ได้ นะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะแลกได้โดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมเพียงแค่ เข้ามาล็อกอินให้ครบตามจำนวนที่เขาบอกเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ trick เนาะเป็น trick ในการหาเงินจากเกมนี้นะครับเท่าที่ผมเล่นมาทั้งวันเนี่ยมันจะมี trick ในการปั๊มเงินเข้า True Wallet อยู่นะครับก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นให้ผ่านด่านก่อนนะอันดับแรกนะครับเนี่ยเราก็เล่นให้ผ่านแบบนี้ นะครับโอเค หลังจากที่ผ่านแล้วนะครับมันจะมีวงล้อขึ้นมาแบบนี้เนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดหมุนทุกรอบเลยนะทุกรอบที่ผ่านด่านเนี่ยให้มากดหมุนตรงนี้นะครับผมอย่าพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็น จุดสำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ก็คือ ที่ผมได้เงินเข้า Wallet ส่วนใหญ่ก็มาจากการหมุนวงล้อตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็ทนดูโฆษณาไปเนาะ 15 วิ 20 วินะครับ คือถ้ามันหมุนได้ตรงกับที่เป็นไอ้รูปเงินสีเขียวๆเนี่ย เราก็จะได้รับเงินเข้า True Money Wallet ทันทีนะครับอ่ะอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยผมพลาดไปเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็มาเล่นด่านใหม่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะ รูดให้มันผ่านนะครับ พอผ่านด่านปุ๊บเนี่ย มีวงล้อขึ้นมาก็ให้เพื่อนทำการกดหมุนวงล้อแค่นั้นเองนะครับ มันจะเป็นทริคง่ายๆในการหาเงินเข้า wallet จากแอปนี้นะครับโอเค ผม ผ่านละนะ อันนี้ก็มีกล่องก็จะได้พวกไอเทมเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรต่างๆ นี่พอมาแบบนี้ปุ๊บก็กดหมุนไปนะครับ แล้วเราก็รอโฆษณาสักประมาณ 15 วิเนาะ ทริคในการปั๊มเงินเข้า wallet ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ลองไปทำกันดูได้นะครับผมจากแอปนี้เนี่ยก็ ยืนยันแล้วนะครับว่าจ่ายจริงแน่นอนเนาะอ่ะ นี่เรามารอดูกันนะครับว่าหมุนวงล้อจะได้อะไร โอเคได้เพชรก็ไม่เป็นไรก็กดรับรางวัลไปแล้วก็เล่นใหม่แบบนี้นะครับผ่านด่านไปเรื่อยๆประมาณนี้เนาะก็ง่ายๆเลยนะครับเล่นเพลินๆเนาะสำหรับแอปนี้ ฝากไปด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่พอจะมีเวลาว่างนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยงเรื่องเงินเยอะเงินน้อยเนี่ยอยากจะได้แอปที่มันเล่นแล้วได้เงินจริงๆเนี่ยก็แนะนำเป็นแอปนี้เลยนะครับลองไปเล่นกันดูได้เนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ